สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีน้องๆชั้นป สอง นะคะ อีกครั้งหนึ่งในคาบเรียนสุดท้ายนะคะของวันนี้ ซึ่งเราก็จะมาเจอกันนะคะในรายวิชาท้องถิ่นของเรานะคะ หรือนครศรีธรรมราชศึกษานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะในคาบเรียนสุดท้ายนะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้ต่อนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่สาม เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะใน หัวข้อที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับการจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งก็จะ ตรงกันนะคะกับผลการเรียนรู้นะคะในข้อที่สี่นะคะ ก็คือ เด็กๆจะต้อง มีส่วนร่วมนะคะในการจัดการสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนนะคะ ซึ่งตัวชี้วัดก็จะตรงกันนะคะ ตัวเดียวกันกับรายวิชาสังคมศึกษานะคะ ส ห้าจุดสอง ป สองทับสี่ นะคะ จะเป็นตัวชี้วัด ที่ตรงกันกับผลการเรียนรู้ข้อที่สี่ ในรายวิชาท้องถิ่นของเรานะคะ คุณครูก็เลยมาสอนบูรณาการกันนะคะ สอนครั้งหนึ่งได้ไปสองวิชาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะในส่วนของ การจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะ เราก็จะไปเรียนรู้กันว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ากระบวนการตามธรรมชาติอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งการจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะ มนุษย์ไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวนะคะ แต่ว่าเราจะอยู่รวมกันเป็นสังคมมนุษย์นะคะ แล้วก็อยู่ร่วมกับสิ่งอื่นๆนะคะ เป็นสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา ซึ่งสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่า จะมีทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และก็สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะคะ เป็นสิ่งแวดล้อมที่มีความสัมพันธ์กับตัวเราตลอดเวลาเลยนะคะ เด็กๆ ซึ่งการเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งต่างๆนะคะ ก็จะเป็นเรื่องจำเป็นนะคะ ที่จะต้องมีการจัดการอย่างถูกวิธีนะคะ ซึ่งมาดูกันที่หัวข้อแรกนะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมนะคะ รอบตัวเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ เด็กๆ สาเหตุที่ทำให้สิ่งแวดล้อมนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะ ก็มีดังนี้นะคะ หนึ่งเลยนะคะ ก็คือ กระบวนการตามธรรมชาตินะคะ อย่างเช่นแผ่นดินไหว ภูเขาไฟปะทุ นะคะ น้ำไหลฝนตก แสงอาทิตย์นะคะ หรือแม้แต่น้ำใต้ดินนะคะ หรือว่าลมต่างๆนะคะ ก็จะเป็นกระบวนการนะคะ ตามธรรมชาติที่ทำให้สิ่งแวดล้อมมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะ อย่างเช่น กระบวนการกัดเซาะกร่อนนะคะ จากน้ำไหลก็เลยทำให้หินนะคะประเภทต่างๆเกิดการผุพัง นะคะ ดังภาพนี้ที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดูนะคะ ก็จะเห็นว่าน้ำในแม่น้ำนะคะ มีการไหลกัดเซาะริมฝั่งนะคะ ก็เลยทำให้เกิดความเสียหายนะคะ หรือ การที่ฝนตกหนักๆนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดดินถล่มได้นะคะ หรือ ทำให้ภูมิประเทศของเรานะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่น จากที่ดอนนะคะ ถูกน้ำกร่อนนะคะ กลายเป็นที่ราบ หรือว่าจากที่ราบนะคะ ก็จะถูกทับถมด้วยตะกอนกลายเป็นที่ดอนนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็จะทำให้ดินนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดฝนนะคะ ที่ตกหนักๆตอนนี้นะคะ แล้วก็ตกชุก ก็จะทำให้หน้าดินนะคะ ถูกชะล้าง ธาตุอาหารที่อยู่ในดินนะคะ ก็จะออกไปด้วยนะคะ ดินก็เลยขาดความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ในส่วนของพืชพันธุ์นะคะ ก็จะทำให้พืชพันธุ์และสัตว์ป่านะคะ เปลี่ยนแปลง อย่างเช่น ลมนะคะ ที่นำฝนมาตกอย่างหนักในบางพื้นที่นะคะ ตามไหล่เขาที่มวลดินชุ่มน้ำนะคะ ก็จะทำให้เกิดการ ถล่มทลายได้ง่ายนะคะ บางพื้นที่นะคะ เด็กๆกินบริเวณกว้างขวางทำให้พื้นป่าเนี่ยนะคะ พังทลายนะคะ แล้วก็จะส่งผลกระทบต่อการสูญเสียพืชพันธุ์แล้วก็สัตว์ป่าได้นะคะ ส่วนสาเหตุที่สองนะคะ ที่ทำให้สิ่งแวดล้อมนะคะ เปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือการกระทำของมนุษย์นั่นเองนะคะ ซึ่งการกระทำของมนุษย์นะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่ามนุษย์เราเนี่ยเป็นตัวการที่สำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้สิ่งแวดล้อมเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ มันก็จะมีการ เปลี่ยนแปลงนะคะ ไปทั้งในทางที่ดีแล้วก็ทางที่ไม่ดีนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ ก็อย่างเช่นการปลูกต้นไม้ การขุดลอกคลองเพื่อระบายน้ำนะคะ การกำหนดเขตอนุรักษ์ป่าไม้และสัตว์ป่าเป็นต้นนะคะ แล้วก็ส่วนการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีนะคะ ก็อย่างเช่นการตัดไม้ทำลายป่า การใช้สารเคมีนะคะ ในการปลูกพืช การทิ้งขยะลงในแหล่งน้ำ หรือว่าการปล่อยควันเสียนะคะ จากโรงงานอุตสาหกรรม และจากยานพาหนะนะคะ ซึ่งการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างสิ้นเปลืองนะคะ โดยขาดความตระหนักถึงการใช้อย่างคุ้มค่านะคะ ซึ่งตรงนี้คุณครูก็จะมีภาพมาให้เด็กๆดูนะคะ ก็คือการปลูกต้นไม้นะคะ ก็จะช่วยให้สภาพแวดล้อมดีขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลง ที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์นะคะ ซึ่งเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แต่ว่าภาพนี้นะคะ จะเป็นภาพควันเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ จะทำให้เกิดมลพิษทางอากาศนะคะ ก็จะเป็นการกระทำของมนุษย์ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดี นะคะ ต่อไปนะคะก็มาดูกันในส่วน ของผลกระทบนะคะของการเปลี่ยนแปลง สิ่งแวดล้อมที่มีต่อโรงเรียนนะคะซึ่งในฐานะที่นักเรียนนะคะเป็นสมาชิกของโรงเรียน แล้วก็เป็นผู้ใช้แล้วก็พึ่งพาสิ่งแวดล้อม พร้อมกับเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้สิ่งแวดล้อมเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะซึ่งการเปลี่ยนแปลง ของสิ่งแวดล้อมนะคะก็จะก่อให้เกิดผลกระทบดังนี้นะคะซึ่งตรงนี้เด็กๆดูนะคะการที่เรานะคะช่วยกันกวาดขยะนะคะดูแล รักษาความสะอาดภายในโรงเรียนของเรานะคะผลที่เกิดขึ้นก็จะทำให้ สิ่งแวดล้อมนะคะในโรงเรียนของเรานะคะสะอาดน่าอยู่มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะแก่การเรียนนะคะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า เด็กๆนะคะไม่ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดของโรงเรียนของห้องเรียน นะคะ กินขนม แล้วทิ้งไม่ลงถังขยะทิ้งไม่เป็นที่กินตรงไหนก็ทิ้งตรงนั้นนะคะเล่นของเล่นแล้วก็ไม่เก็บเข้าที่นะคะตรงนี้ก็จะส่งผลกระทบเหมือนกันนะคะก็จะทำให้สิ่งแวดล้อมในโรงเรียนของเราเกิดความเสื่อมโทรมนะคะแล้วก็จะส่งผลต่อสุขภาพด้วยนะคะการที่เรากินแล้วเราทิ้งไม่เป็นที่ทิ้งไม่ลงถังมันก็จะทำให้เกิดการสะสมใช่ไหมคะเด็กถ้าเราทิ้งเยอะๆมันก็จะเกิดการสะสมทำให้เกิดการเน่าเหม็นนะคะทำให้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเราด้วยนะคะซึ่งการรักษาและฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนนะคะเราก็จะทำได้เหมือนกันนะคะก็คือการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะก็คือการเฝ้าระวังดูแลและก็ป้องกันนะคะไม่ให้สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีส่วนการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมนะคะก็คือการดำเนินการหรือกระทำนะคะเพื่อให้สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปสู่สภาพที่ดีอีกครั้งนะคะ ดังนั้นเด็กๆสามารถดูแลรักษาและฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนได้เช่นกันนะคะโดยสามารถปฏิบัติได้ดังนี้นะคะหนึ่งเลยนะคะเด็กๆก็คือไม่ทำให้สิ่งแวดล้อมนะคะสกปรกนะคะอย่างเช่นทิ้งขยะให้ถูกที่หรือทิ้งขยะให้ลงถังขยะนะคะไม่ทิ้งสิ่งต่างๆลงในแม่น้ำนะคะเก็บถาดอาหารที่นักเรียนรับประทานเสร็จแล้วนะคะไปวางไว้ในที่ที่จัดไว้ให้นะคะสองเด็กๆก็จะช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดของสิ่งแวดล้อมนะคะอย่างเช่นช่วยกันเก็บขยะในบริเวณโรงเรียนนะคะดูแลรักษาความสะอาดของสถานที่ต่างๆในโรงเรียน และสุดท้ายนะคะข้อที่สามก็คือ ใช้สิ่งของอุปกรณ์ต่างๆหรือสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนให้ถูกต้อง เหมาะสมและระมัดระวังไม่ให้เกิดการชำรุดเสียหายนะคะซึ่งตรงนี้ก็เด็กๆสามารถทำได้นะคะช่วยกันดูแลรักษาแล้วก็ฟื้นฟูนะคะให้สิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนของเรานะคะน่าอยู่แล้วก็ น่าเรียนนะคะเด็กๆซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของการจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งเด็กๆก็ได้รู้ไปแล้วนะคะว่า อะไรบ้างนะคะที่เป็นสาเหตุทำให้สิ่งแวดล้อมเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็จะมีทั้งกระบวนการที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วก็การกระทำของมนุษย์นะคะ ซึ่งเมื่อเรารู้สาเหตุแล้วใช่ไหมคะรู้ผลกระทบแล้วทีนี้เด็กๆก็จะรู้ นะคะในส่วนของการรักษาและก็ฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนนะคะเราก็จะต้องช่วยกันนะคะเพื่อให้โรงเรียนของเรานั้น น่าอยู่แล้วก็น่าเรียนรู้ด้วยนะคะซึ่งในวันนี้นะคะคุณครูก็จะมีกิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะนั่นก็คือใบงานนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะเรื่องการจัดการสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนนะคะใบงานนี้จะให้นักเรียนนะคะบอกวิธีการแก้ไขปัญหาดังต่อไปนี้นะคะซึ่งก็จะมีปัญหาอยู่ สามปัญหานะคะหลักๆเลยที่เราพบเจอได้นะคะภายในโรงเรียนนะคะปัญหาแรกก็คือขยะในโรงเรียนนะคะถ้าเกิดสมมุติว่ามีขยะในโรงเรียนเยอะเด็กๆจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรให้นักเรียนเขียนมานะคะแล้วก็ปัญหาที่สองก็คือห้องน้ำในโรงเรียนสกปรกนะคะเด็กๆก็จะเห็นว่าการที่เราไปเข้าห้องน้ำในตอนพักเที่ยงตอนเช้านะคะตอนเย็นเด็กๆก็จะเห็นว่าบาง ครั้งนะคะเราไปห้องน้ำไม่สะอาดเท่าที่ควรเนื่องจากเด็กๆใช้แล้วไม่ราดน้ำไม่ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเด็กๆจะมีวิธีการแก้ไขปัญหานี้อย่างไรเด็กๆก็เขียนมานะคะและปัญหาสุดท้ายก็คือโต๊ะเรียนมีรอยขีดข่วน นะคะ ตรงนี้เด็กๆจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรนะคะจากโต๊ะเรียนนะคะที่สะอาดสะอาดแต่ว่า สุดท้ายเป็นยังไงคะ มีรอยขีดข่วนเต็มโต๊ะไปหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นรอยดินสอปากกาลิควิดต่างๆนะคะเด็กๆจะมีวิธีการ แก้ไขอย่างไรนะคะไม่ให้โต๊ะเรียนของ เรามีรอยขีดข่วนนะคะ เมื่อเด็กๆทราบถึง ปัญหาสามปัญหานี้แล้วเด็กๆเขียนวิธีการแก้ไขมาให้คุณครูนะคะว่าเด็กๆจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรเมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้นัก นักเรียนนะคะเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ระบายสีตกแต่งในส่วนของชิ้นงานของตัวเองให้สวยงามแล้วก็เก็บใบงานไว้นะคะให้ดีเดี๋ยวคุณครูสายรุจจะ ออกเยี่ยมบ้านแล้วก็เก็บมาให้คุณครูตรวจเพื่อที่จะลงคะแนนในส่วนนี้ให้นะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ให้คุณครูดูด้วยนะคะ จากนั้นเด็กๆก็สามารถพักได้เลยนะคะ ก็จะเสร็จในส่วนของการเรียนการสอนออนไลน์ในวันนี้นะคะเด็กๆ หากเด็กๆมีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามเพิ่มเติมคุณครูมาได้ตลอดเลยนะคะ หากไม่มีวันนี้ Kru Fern ก็จะมีกิจกรรมให้เด็กๆเรียนรู้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันจันทร์นะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ Kru Fern ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ให้ความร่วมมือในการเรียนการสอนกับ Kru Fern เป็นอย่างดี ขอขอบพระคุณค่ะ